ใครเคยทำอะไรไว้ สิ่งเหล่านั้น
จะรับชาหรือกาแฟ ดีค่ะท่านเจ้าคุณคะ
ไม่นะคะ ดื่มนมดีกว่าเชื่ออวบอีกสิคะ
แหละนมเน่าอย่างเองอ่ะถ้าเจ้าคุณไม่เอาหรอก
อะไรยะ นมอย่างฉันผ่านการฆ่าเชื้อสามารถเก็บไว้นานไม่เน่าเสียยะ
แล้วไงกาแฟดีกว่าค่ะท่านเจ้าคุณคะ เหมือนซีรีส์เกาหลี เรื่อง Coffee Prince น่ะรู้จักปะ
ระหว่างที่สองศรีเมียน้อยกำลังทะเลาะแย่งกันเอาอกเอาใจเจ้าพระยาสมชายะ สายตาผู้ถูกยื้อแย่งกลับมาสนใจไม่ สายตาเจ้าเล่ห์มองบนหน้าม่อๆจ้องมองจนแต่จวนจะเน่า เมียน้อยอีกคนทำเอาสองสาวหยุดทะเลาะกัน หันมองด้วยความสายตาอาฆาตแค้น
จะจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน
คอฟฟี่
ท่านเจ้าคุณคะ อีจวนอ่ะมันมีดีกว่ามันมีดีกว่าทองม้วนตรงไหนคะ
นั่นสิคะ มันมีดีตรงไหน ปากห้อยๆเงี้ย หน้าเงี้ย ผมเงี้ย แย่กว่าศพอีกอะ
หยุดนะ นี่พวกเจ้าไม่มีอะไรทำกันแล้วหรือถึงได้เสียงดังเอะอะลั่นเหนือชั้นนี้
เปล่าเจ้าค่ะ ลิงจวนค่ะ
ในจวนค่ะอ่อยท่านเจ้าคุณจนหลงหัวปากหัวปั๊มหน้าเป็นเหลี่ยมไปหมดแล้วค่ะ
จวน
จะจวนเปล่านะคะจวนไม่ได้ทำจริงๆค่ะคุณผู้หญิง
โอ้ อย่าร้องยิ่งเดะเดะอย่าร้องนะคนดี
เอาละเอาละจริงๆแล้วพี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแม่ยะ ยังไงซะวันนี้พี่ก็จะไปรับราชการอยู่พอดี
อ๋ออ๋อ
ค่ะ น้องเก็บรถให้คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะคะ
อืมงั้นพี่ไปเลยแล้วกัน
เดินลงมาเดินลงมาทางนี้เลย คุณใจอยู่ ท่านหลวง
ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะคุณพี่
ไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวัน แห่งแค้นไม่มีหลังเลือนหาย
อวบอิ่มจ้าไปเชิญสาวๆห้องทางซ้ายให้หน่อยสิ
ได้เลยค่ะว่าแต่ใครจะมาอยู่คะ
อ๋อจวนน่ะ
ไม่ได้
คุณพี่อยากให้ไปอยู่ใกล้ๆน่ะ
อืมหนึ่งจวนเลย
อย่าขึ้นเลย
จวน
ค่ะ
นี่มาข้างนะ
เอาผ้านี่ไปซักให้ทีสิ
เฮ้ยผ้าอะไรคะเนี่ยสวยสวยค่ะคุณผู้หญิง
อ๋อคุณพี่ซื้อมาให้จวนจะเน่าน่ะ
อะไรนะคะ อีจวนมินี่แก นึกว่าสวยนักหรือแกมานี่เลยเดี๋ยวแม่ตบให้เด้งเอง อีสม อีห้อย
ยิ้มสิน้อง
อีหน้าด้าน อีปลวก
หยุดนะ ตายแล้วลูกพี่จวนมานั่งนี่ก่อน นี่แม่ทองแม่อิ่ม โทษฐานที่พวกเจ้าทำร้ายจวนดังนั้นพวกเจ้าเรียกแล้วนะสมุนไพรที่ที่คุณพี่ซื้อโดยเฉพาะมาให้จวนมาให้มาเดี๋ยวนี้สิ
ค่ะคุณผู้หญิง
เชื่อดิ
นี่ค่ะยาสมุนไพร อ่ะดื่มเร็วเข้าจะได้รู้สึกดีขึ้น เป็นไงบ้างรู้สึกดีขึ้นไหม
นี่มันยาพิษนี่ว้ายตายแล้ว ว้ายมันตายแล้วเหรอคะฉันฉันไม่ได้ทำนะ
เรื่องแบบนี้
ท่านเจ้าคุณคะนางจวนมันตายแล้วค่ะ
อ้าวตายแล้วลูก เออเออช่างมันเลยยังไงมันก็จะเน่าอยู่แล้วนี่
ขึ้นมา
ท่าน มาท่านคนเดียว
ขึ้นมา
อะไรวะจะตายแล้วยังจะลีลาอะไร อืม ตายที่ไงเอ้ยมาทำอย่างนี้อ่ะ
เออตายแล้ว
ได้ จำไว้ไม่ว่าชาตินี้ชาติหน้าหรือชาติไหนข้าจะจองล้างจองผลาญท่าน
หนูเปรต
มึง หนูเป็ดยิ้มเป็ดเป็ดเป็ดไม่ใช่เปรต
เอาละจ้ะ นั่นแหละ เราเข้าบ้านกันได้หรือยัง
ไหนก็ได้ค่ะ
ทุกคน
หนูเป็ดยิ้มลูกรัก แม้ไปเรียนเมืองนอกตั้งนานป๊าป๊าคิดถึงอ่ะ
หยุดอย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ
ไปทำไมพูดกับพ่อแบบนั้นล่ะลูก
หนูเหนื่อยขอตัว
กระเป๋าอ่ะ
แหมตัวเองตัวเองนะจังเจอ ทำไม ไม่รักยังไงไหว
กระเป๋าอ่ะ
แล้วน่าจึงหยอกเล่น
มาอีอ๋ออะไรกันแถวนี้เนี่ย
แล้วเธอมายืนดูอะไรอีกเขาหยอทำไม
สิบปีแล้วนะที่จวนตาย
อะไรกันคะนี่กับพี่ยังคิดถึงจวนมันอีกเหรอคะ
สาวไม่ อะไรกันไม่ต้องตะโกนเลยแม่ระยะ
ใช่สิ รักมันคิดถึงมันสวยมากใช่ไหม
ระยะโยแค่สงสัยว่าใครเป็นคนวางยาพิษจวนก็เท่านั้น
ถ้างั้นคุณพี่ก็จะรู้อีกหน่อยว่า ฉันนี่แหละเป็นคนวางยาพิษให้กับจวนมันเอง
ฮะ อะไรนะ
เชื่อข้าสิ เจ้าก็รู้
ถ้างั้นทำไมเราไม่เหมือนกันเลยล่ะ
แน่นอนเราไม่เหมือนกันแต่ข้า ข้ารู้ความลับของเจ้า เจ้า ชอบโดนกับกรลำ เจ้าชอบนอนตื่นสาย
ไม่ไม่จริงไม่นะ แกฆ่าฉันแกวางยาพิษฆ่าฉันแก
อย่าเพิ่งอย่าพี่กันเลยกันลูก
ก็วางยาพิษฆ่าฉันไงฉันไงชาติที่แล้วก็คือตะวัน
ฮะอะไรนะ
ตายแล้วแก
ได้โปรด ลูกจะเป็นใครมาจากไหนไม่รู้แต่ขออย่าให้ลูกทิ้งแม่ไปเถอะนะ
อย่า อย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมันพร่ำฆ่ามันฆ่ามัน
หนูมาเยี่ยมลูกแม่ได้โปรดอย่าทิ้งแม่ไป
จวน เอาปฏิกรรมให้พวกเราเถอะนะ
ได้โปรดจวนฉันผิดไปแล้วฉันขอโทษอภัยให้พวกเราเถอะนะ
แม่กับลูก
ไม่
ที่จะทน ทุกคน ต้องชดใช้กรรม ที่ก่อเอาไว้ จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืมฉัน คืนวัน แห่งแค้นไม่มีลางเลือนหาย ให้มันเป็น
หนึ่ง take สาม action นั่นเมืองเจ้าพระยาสมชายะ ยามฟ้าสางตะวันสาดแสงส่องเจ้าพระยาธรรมชายะผู้มากด้วยบริวารและยศถาบรรดาศักดิ์ เดินอาดอาดมานั่งเก้าอี้โดยมีเมียเล็กเมียน้อยติดสอยห้อยตามอยู่ไม่ห่าง ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมายืนนั่งกันได้ยืนนั่งกันได้ยืนนั่งกันได้ไปแล้วนะออกกันออกไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายค่ะคุณพี่
สตาร์ทรถดิ
นี่คือสถาน มาอีอ๋ออะไรกันแถวนี้เนี่ย
แล้วเธอล่ะมาแอบดูเขา อีออกันทำไม
แล้วแกล่ะเป็นใคร
ก็พระเอกไง
อะไรกันเนี่ยใครก็เจอหน้าไอ้แกไอ้เตี้ยไอ้ดำมาตอนเป็นพระเอกฮะ
ให้มันน้อยๆหน่อยไม่ค้างยาวอะไรก็เกิดขึ้นได้ข้าคือปาปิก้า พอเลยลืม
แกฆ่าฉันแกยัง แกยังแก
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ทุ่มเทกับบทมากเลยนะคะ
บอกนะคะว่าห้อยระยะใช้พลังเสียงมากเลยค่ะ
รับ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 อะไรแล้วบทแบบแรงค่ะนั่น แสดงบทบาทแรงมากค่ะ ดูคอยดู
จวนอยากจวนเหนื่อยจวนหิวจวนอยากกินข้าว
ฉันอยากตาย
สีม่วงไอ้นี่แกไปกินข้าวม่วง
อย่างนั้นนะ อย่างที่คิดอะ แค่นั้นแหละจบ
รู้สึกยังไงบ้างคะเป็นคนคนสุดท้าย
อ๋ออย่าร้อนอย่างแรงอ่ะร้อนชิบหายเลยอ่ะ